สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พ้อกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้รุ้งนภามีแนวมากินอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ พี่น้อง รุ้งซ่าพาแซ่บ วันนี้ได้ปูนะคะ ทุกคนค่ะ ปู แต่ว่าแม่นปูไตเด้อเขาเจ้านะคะ เพราะว่าอีฉันบ่สามารถกินปูไตได้ เพราะว่าเกรงใจน้องบ่ตายเนาะ ผู้ใดกินได้ก็เรื่องของเพิ่นนะคะ แต่รุ้งกินบ่เป็นเนาะ <laughs> ก็เลยได้ปู ปูที่ลวกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ส้มตำ วันนี้มีสองต่อน ดูนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ปลาแดก มื้อนี้นางสิฉีกปลาแดกนะคะ ทุกคนค่ะ คนงามสิฉีกปลาแดก ผักมีเยอะแยะนะคะ ชะอมก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ ชะอมนะ แต่ว่าถาดรุ้งบ่มีหม่องวางทุกคน รุ้งก็เลยบ่ได้เอามาวาง ผักก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้คือบัวแดงผักเศรษฐกิจนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้บัวแดงกำลังเป็นที่ต้องการมาก กำลังแซ่บ ผักคันจองก็มีพี่น้อง เบิ่งผักคันจองรุ้งเนาะ จริงๆ แล้วมันบ่มีหม่องวาง บ่มีหม่องวางผัก เอาวางนี่ซะคัน ผักสลัดก็มีนะพี่น้องค่ะ สลงสลัดมีเบิด อันบะเขือเปราะก็มีนะคะ แต่มันฮก บ่มีหม่องวางโพด หอมแดงอีสานนางเอกมื้อนี้คือปูกับหอมแดงแล้วก็ปลาแดกนะคะ ทุกคนค่ะ เอา ปูมาแอบอยู่นี่ค่ะ ปูเริ่มต้นจากปูก่อนเลยเนาะพี่น้องค่ะ ไม่ ปูค่ะทุกคนค่ะ ปูนาช่วงนี้หน้าฝนหน้านาทุกคนค่ะ ปูไข่เบิ่ง ปูไข่นี่อัน โอ้ยแซ่บด้วยเนี่ย ช่วงนี้ปูมันนะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ปูงาม ปูมัน หน้าเขาออกอันนี้แล้ว ปูสีเหลืองนะจ๊ะ น่ะ ปูสิบ่ดำ มันสิบ่มี บ่ได้แช่น้ำ พี่น้อง ป๊าด ปูมันแท้ ตำซั่วนะคะ ทุกคนค่ะ มันสิเหลียวบ่เห็นของรุ้ง ตำซั่ว ขนมจีน ส้มตำ ใส่อันผักคันจองลวก หนูเขา ชะออกชะอมก็มีนะคะ ชะอม ส้มตำแซ่บๆ หอม พี่น้อง ขออนุญาตฉีกต่อนปลาแดกนะคะ เอ้า ต่อนนี้ฉีกยาก ฉีกต่อนปลาแดกแม่ เม็ดกระถินก็มีนะคะ เม็ดกระถินโรย อันนี้ผักคันจองพี่น้อง ชะอม ส้มตำพี่น้องเอ้ย ลวกผักคันจองใส่แซ่บแซ่บ ปูค่ะ ปู ปูไตค่ะ ปูไต ปูตายค่ะ ปูตาย หอมแดง หอมแขกแบบร้อนแรงมาก ชะอม ขออนุญาตพี่ญาติน้องฉีกปลาแดกนะคะ ฉีกปลาแดก ปลาแดกนัวนัวพี่น้อง ปลาแดกนัวแฮง ผัก ปูค่ะ ปู ปูกรอบกรอบ ฉีกปลาแดกพี่น้อง เด็ดผักขาใส่มันยังแซ่บพี่น้อง เด็ดใส่จั่งซี้ล่ะ แล้วก็ปรุงกินเอา ต่อนปลาแดก ต่อนปลาแดกนัว นัวแบบ เนื้อมันแซ่บๆ พี่น้อง ดิบแล้วจ้ะ ปลาแดกดิบ ไม่ได้เป็นปลาแดกสุกนะคะ โอ้ย เล็บบ่ยาว ฉีกปลาแดกบ่ได้ แซ่บ น้องปู น้องปูกรอบ ผักกันจอง นางเอกของฉันปลาแดก ไอ้พริก บ่ได้เอามากินนะจ๊ะ เอามาโชว์ เอ้า มีคนอยากส้มตำนำบ่เนี่ย มีคนหน่อยมานั่งเฝ้า มานั่งเฝ้าคนกินที่หยัง ทั้งห่วงฉีกปลาแดก ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ฉีกปลาแดกเนาะ มันแซ่บ พุ้นน่ะ มันนัว มันจะเป็นนัวๆ นะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บ มาซิมบัวแดงพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันพลอยๆ เด้ บัวแดง บัวแดงหอมหอม บัวแดงหอมแซ่บพี่น้อง ว้า หอมแซ่บกรอบ กรอบมากเลย บัวแดงน้องสาวปลูกขายเด้อค่ะพี่น้อง น้องสาวหลาบอยู่นี่ปลูกขาย เลิศ ฉันมัก มักเลยพี่น้อง แซ่บ บัวแดงมันเข้ากันเด้ ปู ปูมันมันพี่น้องค่ะเบิ่ง ปูแซ่บ ปูแซ่บแฮง ปลาแดกตอนต่อไป ตอนที่สอง แซ่บ ส้มตำมาหน่อยโพดพี่น้องบัดนี้ ส้มตำเบิด กินปู มันอร่อยมาก ลุงตำส้มตำมา นึกว่าสิกินบ่เบิด ส้มตำก็เบิดพี่น้อง เหลือใจ พี่น้อง ฉีกปลาแดก ธรรมชาติเสียงเป็ดเสียงห่านนะพี่น้อง เสียงฮ้องวูดวูดแวดๆ อยู่ข้างๆ นี่เสียงเป็ดเสียงห่านนะคะ น้องมงน้องแมวหมู่เนี่ย อยู่นี่มันเป็นฟาร์มค่ะ บ้านน้องสาว ลุงมาเยี่ยมน้องสาวนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นฟาร์ม เขาสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน อันนี้ส่งเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก บ้านเขาร่มรื่นน่าอยู่พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บอิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย แซ่บหลาย อีปูก็แซ่บ แซ่บซุแนว รุ้งซ่าพาแซ่บขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย